ช่วงนี้อยู่ด้วยกันกับเฟื่องนะคะ กับช่วง Hot Release ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้กระแส True เอ เอฟ สิบเอ็ด กำลังมาแรงมาก ๆ แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามาอยู่กับรุ่นพี่นักล่าฝันนะคะ ที่ประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียวกับรุ่นพี่ เอ เอฟ หก นั่นเองค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเขากลับมารวมตัวกันอีกครั้งกับคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่มีคอนเซปต์ว่ายังจะโชว์ และตอนนี้นะคะเราไปล้วงลึกกันเลยดีกว่าว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีความพิเศษอย่างไร จะมีโชว์อะไรบ้างนะคะ กับ สาม คนเลยค่ะ พี่กริชพี่แอนแล้วก็พี่ออฟค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้เราจะมาล้วงลึก
ล้วงลึก
เหมือนเรายังไม่ได้ไปไหนนะยังอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
เออ นะคะ เป็นยังไงบ้างสำหรับคอนเสิร์ตอันนี้
นะฮะก็มันน่าจะเป็นเหมือนเวลาที่ที่น่าจะพวก
ค่ะ
ถึงวาระ
เราน่าจะอ่าถึงวาระที่เราจะกลับมารวมตัวกันได้นะครับสำหรับ
ค่ะ
อืม
เอ เอฟ หก ทั้ง สิบสอง คนก็จะมีคอนเสิร์ตที่ใช้ชื่อว่า
อืม
เอ เอฟ หก Concert ยังจะ
ยังจะ
ยังจะโชว์
โชว์
โชว์
อ่าแต่เห็นมีกิมมิคนิดหน่อยด้วย
อ่า ใช่ก็มีที่มาครับของชื่อคอนเสิร์ตเนี่ยตอนแรกเราก็เริ่มคุยจากการที่อ่าเราจะใช้ชื่อคอนเสิร์ตว่าอะไร
ช่วงคอนเสิร์ต ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าเราก็มาดูดูกันเนี่ยซึ่งถ้าถ้าจริงๆมันเป็นโจ๊กที่เราชอบเล่นกันในกลุ่มว่า
อ่า
ค่ะ
ครับ
เอ เอฟ หก เนี่ยอายุเฉลี่ยเนี่ยมันจะมาก
อืม
ใช่
กว่ารุ่นอื่น ๆ ที่เทียบกัน
อ่าก็คือคือถึงแม้จะเป็นรุ่นหกแต่ดันไปอายุเท่ารุ่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ อ่า
โดยเฉลี่ยโดยรวม
ใช่ใช่
เราก็เลยจะเหมือนว่าล้อเล่นกับคำว่ายังคำ
ค่ะ
อืม
ว่า
ครับ
ยังจะโชว์
อ่
อ่า
ถึงอายุปูนนี้แล้วแต่เราก็ยัง
า ค่ะ
อืม
ยังอยากจะโชว์อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่รวมไปถึง part ต่างๆในคอนเสิร์ตเราก็จะแบ่งเป็นแบบว่า ยังจะเต้น
อ๋
อืม
ยังจะจิ้
อ
ครับ
อ
นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงว่าใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
ืม
ค่ะ
คอนเสิร์ตนี้ก็พยายามเต็มที่จะเอ่อนำเสนอออกไปให้ทั้งให้แฟนคลับทุกคนได้ดูกัน
ใช่ฮะ
อืม
โชว์ความสามารถกันเต็มที่
แล้วก็ ใช่แล้วก็จะมีอีกหนึ่งถ้าได้สังเกตเนี่ยที่หน้าชื่อคอนเสิร์ตเนี่ย
ใช่ อืม
อืม
เราจะมีตัวแฮชแท็ก
ค่ะ
ติดแฮชแท็ก
ค่ะ
อืม
ใช่ตัวตัวไอ้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนี่นะฮะก็มีความหมายเหมือนกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
คือนอกจากจะเป็นในเรื่องของการที่ในเป็นเทรนด์ในซุปพวกโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วเนี่ยก็
เอ่อ อินสตาแกรมนู่นนี่
ในในในทางทฤษฎีดนตรีเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ทฤษฎีดนตรีเนี่ยคำว่า
อืม
อ่า
ไอ้ตัวตัว sharp ตัวตัวแฮชแท็กที่เราเห็นกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันจะเวลามันอยู่ในตัวโน้ตไหนเนี่ยเสียงมันจะเพิ่มขึ้น
อ่า สูงขึ้นครึ่ง
สูง
คือ
เสียง
ขึ้นครึ่งเสียงมันก็
อ่า
ค่ะ
เหมือนกับเราก็เปรียบได้กับพวกเราที่ระยะระยะเวลาผ่านมา
ค่ะ
ห้าปีพวกเราก็เติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้โ
เติบโตขึ้น
เออเรา
หความหมายลึกซึ้งไม่ใช่แค่ตามเทรนด์โซเชียลเน็ตเวิร์กปกตินะคะ
อ่า
ค่ะ
เราคิดมา
มีความหมายถึงการโตขึ้นด้วย
ใช
ใช
อะไรแบบ
่
่
นี้นะคะ รายละเอียดนอกจากนี้มีความพิเศษ นอกจากเป็นการรวมตัวของ สิบสอง คนที่ค่อนข้างเกิดขึ้นยากแล้วเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่เป็นกิมมิคเด่นๆอีกไหมคะ
อืม จริงๆก็ทุกคนจะได้เห็นอะไรที่ยังไม่เคยเห็น เอ เอฟ หก ทำ
ฮะ
อย่างสมมติ
อืม
เอ่อ แอนเนี้ย จะชอบร้อง
ค่ะ
power โชว์พลังแบบ อย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
คอนนี้อาจจะไม่เห็น อาจจะเห็นมาแบบ กุ้งกิ้งมุ้งมิ้งอะไรสักอย่างต้องติดตาม
อ๋อ
ก็คือเหมือน
อาจจะแบบเต้นหรือเปล่าอ่า
อ่าก็ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับก็คือหลายๆคนก็มีโอกาสได้
ค่ะ
คิดโชว์เองไม่ใช่ทุก
ค่ะ
อืม
คนทุกคน
ค่ะ
อืม
คิดโชว์เองอยากได้อะไรอยากทำอะไรอยากมีอะไรในโชว์อยากนำเสนอทุกอย่างมีส่วนร่วมในการตั้งแต่
อืม
ค่ะ
เริ่มชื่อคอนเสิร์ต
ค่ะ
อืม
โชว์ที่จะโชว์ อ่าเพลงที่จะเล่น
ค่ะ
อืม
ครับ
คอนเซปต์เสื้อผ้า
ค่ะ
อืม
sequence อะไรต่างๆ พวกเราดูแลอยู่ในทุกขั้นตอน คือมันเป็นเหมือนเป็นคอนเสิร์ตของพวกเราจริงๆครับ
โอ
ใช้่
พูดถึงคอนเซปต์เสื้อผ้า เห็นว่าจากเอ่อการถ่ายโปรโมทเนี่ยแต่ละคนก็จะมีคอนเซปต์ของตัวเองที่โดดเด่นเอกลักษณ์แตกต่างกันไป
อ่า ฮะ
ครับ
มียังไงบ้างคะสำหรับพี่กฤษพี่แอนพี่ออฟ
อืม
อ่าของกิจก็จากตู้เสื้อผ้า
อืม
<laughs> แต่งตัวปกติ
ไม่ใช่
อะไรเงี้ยก็คือ
เลือกเป็นแนวตัวเองออกมา
ใช่
อ่
present นั่นแหละ
แนวตัวเอง
า
ใช่เป็นตัว
นะ
อืม
เองอะไรอย่างงี้
ครับผม
ค่ะ
อย่างนั้น
ก็ประมาณ
ทุกคนเลย
มากกว่า
ใช่ครับ
อ๋อเป็นแบบนั้นไปนะคะ
อืม
แล้วเพลงพูดถึงเรื่องเพลงดีกว่า
อืม
จะเป็นแนวไหนโทน
ค่ะ
mood and tone คอนเสิร์ตอะไรแบบนี้
ก็จริงๆ อย่างที่บอกไปครับมันมันมันจะมีเป็นแบ่งเป็น part part
ค่ะ
เริ่มไม่ว่าจะเป็นอ่ายังจะจิ้น
อ๋อ
อืม
เราก็จะมีการรวมคู่จิ้นอ่ามา
ค่ะ
อืม
มาร้องเพลงด้วยกัน
ค่ะ
อืม
ยังจะเต้นก็จะเป็น
ใช่
อ่า
part ของการเต้น
ค่ะ
อืม
ยังจะโชว์
ยังจะโชว์
ค่ะ
อืม
คำว่าจะโชว์คือเป็นโชว์เดี่ยวของพวกเราทั้งสิบสองคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ครับที่สร้างสรรค์ขึ้นมามันก็จะเป็นแบบความพิเศษต่างๆ
โอ้
อยากให้ไปดูเพราะว่าจากที่เริ่มซ้อมกันมาแล้วเนี่ย
อืม
ก็มีโหดๆอยู่หลายโชว์อยู่
อืม
ใช่
ที่คิดว่ามันตอนตอนตอนที่อยากทำหลายๆน้องหลายคนก็แบบ
ค่ะ
ค่ะ
อยากทำแต่พอมาทำจริงแล้วก็เฮ้ยเหนื่อยพอสมควรแต่ก็เต็มที่อะไรเงี้ย
ใช่และ เอ เอฟ หก ผมว่าแต่ละคนเนี่ยมีแนวเพลงที่ไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วเราไปดูเนี่ยเราก็จะได้รู้สึกว่าเออน้องๆอะไรเงี้ยทำออกมาได้ครบ
คือเรียกว่าครบรสเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ต้อง
ซื้อบัตรนี่คุ้มค่ามากๆกับการกลับไปแล้วแบบ happy
ครับ
นี
นี
อืม่
สุด่ยอดมากๆนะคะแล้วมีเรื่องอะไรสนุกสนุกเวลาซ้อมที่อยากจะเล่าไหมคะในการระหว่างซ้อม
ค่ะ
อย่างเช่นพี่กฤษซ้อมจนข้อเท้าปวดเมื่อยหรือว่าเกิดการรายการเช้าแล้วเหนื่อย
อ๋อ ก็ซ้อมเต้นแหละครับก็เป็นซ้อมเต้นนะ
อืม
เพราะอายุอานามก็เยอะนะฮะ
เออ
พี่กิจ
ค่ะ
แล้วก็
เป็นพี่กิจเป็นเกาเหรอ
ไอ้นะไม่ใช่
พี่กิจเป็นเกาไม่ใช่
เการักตัวเอง
เอ้ย <laughs> ก็คือเป็นทุกคนแหละครับ
นะคะ อืม
อ่า
เพราะว่าก็ทิ้งกันมานานนะห้าปี
ถูกต้องกลับมารวมทั้งทีก็ยกย้ายกันหน่อย
ก็ ใช่ฮะก็ก็ไม่เป็นเรื่องเต้นหรือว่าการสะสมประสบการณ์ต่างๆ
ค่ะ
ตลอด ห้าปีก็จะได้เห็นกันแน่
ครับ
ค่ะ
ทิ้งท้ายนิดนึงพี่ๆแต่ละคนฝากให้แฟนๆที่คิดถึงหรือว่าชวนแฟนๆเนี่ยไปดูคอนเสิร์ตครั้งนี้กับ
ๆครับ
เอ เอฟ หก คอนเสิร์ตยังจะโชว์ค่ะ
ก็วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับไปเจอพวกเราได้ที่ M Theater ครับถ้าเกิดว่าจะซื้อบัตรพี่แอน
ก็ติดตามดูได้ที่ Facebook Fanpage ของ เอ เอฟ Channel ค่ะก็โทรมาได้เลยแล้วก็มาดูพวกเราที่
ครับ
M Theater ค่ะ
นี่ก็จะขึ้นให้เห็นอยู่นี่ฮะศูนย์
อ่า
เก้าสาม แปดสักอย่าง แปด เก้า สองหนึ่ง
น้องหนึ่ง
ห้าศูนย์ แปด
โทรไปได้เลย
นะฮะแล้วก็
นั่นแหละ
ครับผม
บัตรเนี่ยก็จะมีราคา สามพันห้าร้อย สามพัน
ค่ะ
สองพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน บาท
อืม
ซึ่งก็ถ้าใครซื้อ สามพันห้าร้อย เนี่ยเราจะมี
ค่ะ ได้เสื้อแบบนี้
นี่
เสื้อ
เลย
นี่ครับ
เป็นเสื้อ Keep Calm and Stay Young ฮะ
Keep calm and stay young
ก็
ค่ะ
อืม
อยากให้จะอยู่เป็นแบบวัยรุ่นกับเราต่อไป
อ่า
โหเสื้อเอาไปใส่ต่อได้ด้วยนะคะคอนเซ็
ใช่มีขาย
ใช่ค่ะ
ปต์ดีมาก
ด้วย
มีขายหน้างานด้วย
ครับ
ๆเก๋มากๆนะคะ ก็อย่าลืมแล้วกันนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัตรแล้วก็เป็นโอกาสทองที่จะได้ดูคอนเสิร์ตเจ๋งๆ ที่พี่ๆ เอ เอฟ หก ทุกคนเนี่ยก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่สุดๆเลยนะคะ ก็ไปจับจองเป็นเจ้าของบัตรแล้วก็ไปเจอกันที่ M Theater ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ค่ะ วันนี้เฟื่องแล้วก็พี่ๆทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ขอบคุณค
สวัสดีครับ
ับ
่ะ